ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีบ้านหนองแมวนะครับ หนองแมวก็มีอยู่2ชานชาลานะครับ ชานชาลาที่2ครับตอนนี้ทางไปโคราช ชานชาลาที่1นะครับที่2ก็ ผู้คนก็ซื้อข้าวซื้อของเก็บข้าวเก็บของรับของมา เพื่อไปขายที่ ในตัวเมืองโคราชนะครับ ก็ เป็นสถานีซึ่ง ก็ คล้ายๆกับสถานีโนนสูงครับลักษณะแปลนเดียวกันนะครับ ตอนนี้ก็ อันนี้บ้าน อยู่ฝั่งแต่นี้เขาเรียกบ้านหนองว่านะครับ มันจะแยกระหว่างหนองแมวกับหนองว่านะครับ ก็ มาดู ศาลาสวยงามนะครับมีที่กั้น เรียบร้อยนะ ครับ ก็ ยกสูงจากพื้นนะครับ ระดับหนึ่งตอนนี้ก็รถไฟก็เดินทางเข้าโคราชแล้วครับเพื่อไปจำหน่ายสินค้า ผู้คน ไปมาหาสู่กันครับ มีป้ายนะครับ Stand behind the yellow line แปลว่า อย่าล้ำเส้น ให้ stand behind คือให้ยืนหลังเส้นเหลืองนะครับ จะได้ปลอดภัยนะครับ ก็เช้าๆนี้คน ไม่ค่อยเยอะนะครับ ผู้คน ครับ เงียบๆนะครับ วันนี้ก็มารีวิวดู สถานีรถไฟบ้านหนองแมว กับบ้านหนองแมวครับ แต่ก่อนบริเวณนี้ ก็จัดสถานที่ที่สวยงามนะครับบริเวณบ้าน ชานชาลาก็จัด ทิวทัศน์นะครับอันนี้ก็เป็นเศษร่องรอยเหลือจากการก่อสร้างนะครับ ก็อาจจะไปทำอย่างอื่นต่อไปนะครับ นู่นก็เป็นสะพานสูงนู่น สะพานสูงข้ามทางรถไฟอีกล็อกหนึ่งครับ ก็เช้าๆนี้ ขณะนี้เวลาประมาณ7นาฬิกานะครับ7นาฬิกา ของวันที่ 15 สิงหาคม 2563 โอเคครับ ครับ อันนี้ก็มารู้จักกันเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ